เพื่อไทยตอนนี้แม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ว่านิ่งผิดปกติไหม
ไม่ผิดปกติเพื่อไทยเนี่ยทำตัวเหมือนตำรวจตรงสี่แยก
จ่าเฉยเหรอ ทำไมไม่ action ช่วยกันแบบระดมช่วยไปคุยสวมาช่วยกันโหวตให้รัฐบาลคุณพิธาก้าวไกล
ก็เขาบอกตั้งแต่วันแรกนะว่าเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลและไม่ตั้งแข่ง
ครับ นี่ เออ
แต่เขาถามว่านักข่าวถามว่า จะไปช่วยคุยสวไหม คุณหมอชลน่านและแกนนำพรรคก้าวไกลบอกว่าเป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำคุณ
คือไม่ตั้งแข่งก็โอเคแต่ไม่ช่วยกันเลยเหรอไม่ช่วยหาเลยเหรอ
พี่วี คุณเข้าใจเรื่องของหน้าที่ไหม ทุกคนต้องรู้หน้าที่พรรคอันดับหนึ่งมีหน้าที่ในการจัดตั้งรัฐบาล ต่อมาได้เป็นหน้าที่ของท่านที่จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลน่ะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ไม่ใช่หน้าที่ผม
ถ้าตั้งไม่ได้ก็ตกเป็นพรรคที่สอง
ถูก
คุณทักษิณก็บอกแล้ว
ใช่
และหลายคนก็บอกแล้ว
ใช่
จัด พอปึ้งก้าวไกลไปไม่ได้เอางี้นะผมเล่ากันหนึ่งโหวตเปิดประชุมสภาเลือกประธานสภาต่อมาเปิดประชุมสภาโหวตนายก
ครับ
โหวตไม่ได้ประชุมอีกโหวตอีกไม่ได้อีกโหวตอีกไม่ได้อีกซ้ำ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 สุดท้ายต้องเสนอเบอร์สองคู่
คือไม่ต้องซ้ำมากพี่โอซ้ำแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวก็รู้แล้ว
ครั้งเดียวจอดเลยครับครั้งเดียวจอดเลย
ผมเชื่อ ว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วถ้าเป็นแบบนั้นเบอร์สอง
ครับจะไปจัดตั้ง
จะไปจัดตั้งแล้วทีนี้แหละ
เลยเขาเรียกว่าตอนนี้เพื่อไทย
นี่คิดธรรมดานะ
กินธรรมดา
ในกรณีที่คุณพิธายังทำหน้าที่อยู่
ถูก ยังทำหน้าที่อยู่
แต่คุณคิดไหมว่าตอนนี้เรื่องร้องเรียนคุณพิธาไป3 กรณี แล้วเกิดคุณพิธา
ครับ
สะดุดล้ม
ไม่ได้ทำหน้าที่หรือถูกพรรคทำหน้าที่
โอ้คราวนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ครับ
ง่ายกว่าไหม
<laughs> จ่าเฉยจะออกมาทำหน้าที่เป่านกหวีดปี๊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 ด
แล้วตอนนั้นนายกก็เปลี่ยน
ถูก
เพราะนั้นตอนนี้คือเขาบอกว่าก้าวไกลหรือคุณพิธาเนี่ยชนะศึกเลือกตั้งมาโอ้อย่างแบบเซอร์ไพรส์เนี่ยชนะศึกเลือกตั้งอาจจะไม่ชนะสงครามคือสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยเพราะวิบากกรรมมันเยอะมาก
ต้องบอกว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอีก60วันข้างหน้า และจะมากกว่าเพราะ
โอ้
ตามกฎหมายเนี่ยบอกว่ากกต.ต้องรับรอง
95ไหม
สส 95% คือ 475
เพราะถ้าไม่ครบ95เนี่ยเลือกตั้งซ่อมเยอะๆก็ประกาศไม่ได้ใช่ไหม
ประกาศไม่ได้
อ๋อ
ภายใน 60 วัน
ใช่
ถูกต้อง
เพราะภายใน60 วันปั๊บเนี่ยผมทำไทม์ไลน์ดูนะภายใน60 วันประกาศได้เนี่ยต้อง มีพระบรมราชโองการเปิดสภาเปิดรัฐสภา
ใช่เพื่อเลือกประธานสภา
นะ เพื่อเสด็จก่อน เสด็จมาเปิดรัฐพิธี
ครับ
ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะประชุมกันวันนั้นแหละส่วนใหญ่จะประชุมวันนั้นเลยเพื่อจะเลือกประธานสภาหลังจากนั้นประธานได้ประธานสภารองประธานสภาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทูลเกล้านะโดยประธานวุฒิสภา
ใช่ ครับ
ลง ที่จะเป็นผู้รับสนองพระราชโองการว่าพอมีประธานสภารองประธานสภาแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้กี่วัน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะประธานสภาถึงจะเรียกประชุมที่ประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนั้นประธานรัฐสภาเนี่ยประธานสภาเนี่ยอยู่ในฝั่งเพื่อไทยเนี่ยถือว่าเพื่อไทยคุมเกม
ครับ ใช่
ใช่ผม
สมมติว่าเป็นหมอสมมติว่าเป็นคุณหมอชลน่านสมมติ
ไม่น่าสมมุติแล้วนะ
<laughs> สมมติเป็นหมอชลน่านเนี่ย
คุณ
ครับ
ก็เท่ากับว่าช่วงรอยต่อตรงนั้นช่วงเปลี่ยนผ่านนั้นคุมเกมเลยดิ
ถูกต้อง
โอ้โห
คุณเข้าใจภาพมาแล้วผมถึงบอกว่าเวลาที่ เลือกตำแหน่งเก้าอี้ดูกันให้ดี
เพราะฉะ
มันมีผล
นั้น
สัมฤทธิ์หมด
ถ้าดูแล้วทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลมันมีเกมซ่อนกลซ่อนเกมอยู่เหรอ
โอ้โห
ก็รอส้มหล่นเลย
ไม่ได้รอเฉยๆเดินด้วย
รอส้มหล่น ส้มหล่นก็มีโอกาสถ้าดูจากที่พูด
ใช่
ครับ
ถึงเพราะมีวิบากกรรมเยอะแล้วก็ส้มหล่นที่พูดถึงให้ดูตรงนี้ฮะ
ครับ
บันไดสามขั้นของการรอส้มหล่นเนี่ย
ก็ขั้นแรกเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งปล่อยก้าวไกลตั้งรัฐบาล
อยู่ตรงนี้ 313 ตัวนี้ขั้นนี้
นี่
สนับสนุน
ล้อรอล้อรอจัดการไปเลยก้าวไกลเราสนับสนุนคุณบันไดขั้นแรก
สนับสนุน ขั้นแรกเลย
เราไม่แข่ง
ก็
บันไดขั้นที่2มีทั้งสวมีทั้งเรื่องปมสื่อหุ้นไอทีวีว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ครับ
ถ้าสมมุติไม่ผ่านสวหรือว่าเจอวิบากกรรมของหุ้นสื่อหุ้นอะไรเนี่ยมันจะไปขั้นที่ 3
มันจะไปขั้นที่3ครับ
ถูกต้อง
คราวนี้ไอ้ที่ล้อรอเรารอมาแล้ว และเราจะทำแล้วคราวนี้
เพราะฉะนั้นส้มจะหล่นที่ขั้นนี้
ถูกต้องครับ
คือต้องบอกว่าเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องออกตัวเพราะการตั้งรัฐบาลอีกยาวไกล
ถูก
นะ
อีกยาวไกล
นี่ เสียงดังไปก่อนน่ะ
วันนี้
ไม่ได้หมายถึงสปีดถึงนะ
เอาอย่างนี้
ครับ
พี่โอพี่วี
ครับ
วันนี้ที่เลือกตั้งกันมาเนี่ยใครได้เป็นสสหรือยัง
ยัง
ยัง
ไม่มี
กกต.รับรองใครสักคนไหมตามกฎหมาย
ยังไม่มียังไม่รับรองเลย
ผมเป็นว่าที่นายกนะ ตอนนี้เสียงผมมาแล้วแม้ว่ากกต.จะไม่รับรอง แต่ต้องกดดันให้กกต.เร่งรับรอง
ขั้นแรกเลยเนี่ยกกต.เนี่ย
รับรองก่อน
คำถามคือจะรับรองคุณพิธาด้วยไหม
นะคือตอนนี้เนี่ยขั้นตอนเนี่ยผมบอกให้แอบไปรู้มาความจริงก็รู้อยู่ตลอด คือการรับรองเนี่ยของกกต.เขาจะรับรองคนที่ไม่ถูกร้องเรียนก่อน
อ๋อ
แปลว่าอันนี้คลีน
ครับ
เป็นสสไปเลย
ครับ
จะเกิดขึ้นอาจจะสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์หลังเลือกตั้ง
ครับใช่ใช่
นะ หลังจากนั้นคนที่ถูกร้องเรียนไม่ว่าซื้อเสียงการร้องไปใส่ร้ายคนอื่นหรือคุณสมบัติเนี่ยนะ
ฟีดไปก่อนฟีดไปก่อนเก็บไว้ก่อน
ใช่แล้วก็ค่อยทยอย
ไม่รับรอง
ยังไม่รับรอง
แต่กรณีของพิธารับรองไม่รับรองสมมติว่ามีเรื่องของคดีไม่รับรองก็ไม่มีผลต่อเครดิตนายกนะเพราะเครดิตนายกไม่จำเป็นต้องเป็นสสไอ้นั้นก็
อ๋อ
ไม่จำเป็นสสแต่คุณสมบัติแคนดิเดตนายกเป็นคุณสมบัติเดียวกับสส
อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
มันมีสองชั้นสองชั้น
สองชั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บอกแล้วโอกาสที่ส้มหล่นของมาอยู่ที่เพื่อไทยในแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมีมากมีคำถามวันนี้
ครับ
ถ้าเกม3ขั้นบันไดแบบนี้พรรคอื่นๆพรรคร่วมอื่นพรรคที่ไม่ใช่ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยเนี่ยควรยืนยังไงควร
ยืนนิ่ง
เอานิ่งเหมือนกันเหรอ
นิ่ง
รอเขาฟัดกันก่อนเหรอ
เขาต้องรู้ว่านี่ในยุทธวิธีคุณต้องรู้เหนือรู้ใต้
เหรอ
รู้ว่าฝั่งเหนือเป็นยังไง
ยืนนิ่งเพราะว่า
ยืนนิ่ง
ไม่เลือกเราอ่ะ
อ๋อถ้าแทงไปเลยเดี๋ยวพลาดได้ใช่ไหม
พลาดได้
สมมติเราอยู่ๆปั๊บผมไปแทงกับก้าวไกลเลยเนี่ย
ก็ก้าวไกลไม่เลือก ใครวิ่งไปคุยกับก้าวไกลตอนนี้อาจจะพลาด
เพราะเผื่อเพื่อไทยกลับมา
ถูกต้อง
บอกว่าอันนี้ไปพวกคนนั้นใครไปคุยเพื่อไทยก่อนเผื่อก้าวไกลตั้งได้
ตอนนี้ทุกคนจะเป็นจ่าเฉย
จ่าเฉย
นิ่งครับสงบสยบความเคลื่อนไหวแต่ข้างในต้องบอกว่าต้องคุยกันครับ
ใช่
แต่ข้างนอกนิ่งครับ